สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ วันนี้นะคะแอดมินจะพาทุกคนไปดูเรื่องที่ทำให้ยิ้มได้กันค่ะ เป็นความสำเร็จนะคะอีกหนึ่งก้าวของน้องบุ๋มบิ๋มในการก้าวขึ้นสู่การมีชื่อเสียงในวงการวอลเลย์บอลระดับโลกค่ะ การที่ชื่อของชัชชุอรโมกศรีนะคะ เป็นที่รู้จักนะคะ รวมถึงได้รับความสนใจมากขึ้น จากโค้ชระดับโลก และมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนต่างชาติที่เรียกว่าระดับโลกเช่นกันค่ะทำให้ เอฟ ซี แบบเรานะคะพลอยมีความสุขไปด้วยค่ะ เริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะ โค้ชแชนนอนวินเซอร์ค่ะ โค้ชหญิงนะคะ สุดเก่งของทีมชาติแคนาดา ผู้พาแคนาดานะคะ เอาชนะไทย สามต่อหนึ่ง เซตในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง นะคะ เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า Number nineteen ชัชชุอร เธอเล่นดีมากในด้านขวา เรารู้ว่าต้องหยุดให้ได้ด้วยลูกเสิร์ฟ และเทคนิคการบล็อก เมื่อเราหยุดเธอได้โอกาสของเราก็มากขึ้นค่ะ
Lots of preparation. I feel like we did a really good job of understanding the Thai game plan, and uh, we we spent a lot of time at practice just running through how we're going to play Thailand. And it's such a such a good team, such a good team, really strong floor defense and very fast offense. I think your setter does an excellent job of running the floor. Um, so we knew we would have to be on the game plan to be able to compete with Thailand. Um, I, I don't want to butcher the pronunciation, but number nineteen for Thailand. Um, Ch- Ch- Ch-
ชัชชุอร
Thank you. Yes, okay. Um, she's she's excellent as well as the right side as well. So we knew we had to shut them down with, with serve and maybe have some different tactics on the block to be able to shut them down and give us a chance of, of playing them at the pin.
นอกจากนี้นะคะ โค้ชอักบาสค่ะ โค้ชทีมชาติโครเอเชียนะคะ และโค้ชลีกทูเคีย สโมสรสุดแกร่ง top four ของลีก เอ็กซาซิบาซีค่ะ ที่มีบอสโควิดนะคะ เป็นกัปตันทีม และตอนนี้นะคะ โค้ชก็ถูกจับตามองว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ กับการก้าวเป็นโค้ชของทีมชาติทูเคียค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องรอความชัดเจนอีกทีนะคะ โค้ชได้ติดตาม ไอ จี ของน้องบุ๋มบิ๋มด้วยค่ะ โดยนักวอลเลย์บอลสาวไทยที่โค้ชติดตามนะคะ เท่าที่แอดมินเลื่อนๆดูนะคะ มีน้องบุ๋มบิ๋มนะคะ และเจเจของเราค่ะ นุสลาต้อมคำ มือเซตระดับโลกค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้องบุ๋มบิ๋มนะคะ ยังมีซุปตาหลากหลายคนนะคะ จากหลากหลายประเทศค่ะ ที่ติดตาม ไอ จี น้องด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนแรกนะคะ ซารินะโคกะ กัปตันทีมชาติญี่ปุ่นนะคะ ที่น่าจะรู้จักกับบุ๋มบิ๋มนะคะ ตอนบุ๋มบิ๋มไปเล่นลีกญี่ปุ่นค่ะ คนต่อมาค่ะ เซรากูเนสนะคะ บอลเร็วคนเก่งนะคะ ทีมชาติทูเคีย ก็ติดตามบุ๋มบิ๋มค่ะ กาบี้นะคะ เท่าที่เห็นเนี่ยติดตามหลายคนนะคะ มีบุ๋มบิ๋มนะคะ เจเจนุสลาค่ะ ปาวานนะคะ กัปตันกิฟและพี่หน่องค่ะ จูเลียเบิร์สแมนนะคะ นักวอลเลย์บอลดาวรุ่งของบราซิลค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ติดตามบุ๋มบิ๋มนะคะ และพี่เอค่ะ ไปรู้จักกันตอนไหนคะเนี่ยต่อมานะคะ บูซ่าค่ะ หัวเสาเซอร์เบียนะคะ ชุดแชมป์นะคะ ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้เล่นให้ทีม พี ที ที ลีกทูเคียอยู่ค่ะ ทูบ้านะคะ นักวอลเลย์บอลทูเคียนะคะ เพื่อนสาวบีมในสโมสรคุโรเบะค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ บิทเฮอร์บอทค่ะ ตัวแบกชาวเบลเยียมนะคะ ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับบุ๋มบิ๋มเช่นกันค่ะ เป็นไงกันมั่งคะ อันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่แอดมินนำมาให้ดูค่ะ ยังมีอีกหลายคนนะคะที่ติดตาม ไอ จี ของน้องบุ๋มบิ๋มค่ะ ในฐานะของ เอฟ ซี นะคะ แอดมินเนี่ยรู้สึกดีใจนะคะที่โค้ชระดับโลกและนักวอลเลย์บอลระดับโลกนะคะ เป็นมิตรนะคะและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักกีฬาไทยเราค่ะ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถนะคะ และคุณภาพของตัวน้องที่โดดเด่นขึ้นมาค่ะ เป็นที่รู้จักของชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะแอดมินเชื่อว่าในอนาคตนะคะ น้องจะมีชื่อเสียงมากขึ้นค่ะ ซึ่งเกิดจากความสามารถนะคะ และความพยายามของตัวน้องเองค่ะ แอดมินเนี่ยเป็นกำลังใจให้นะคะ และแอดมินนะคะมีคลิปของแถมค่ะ เป็นคลิปน้องบุ๋มบิ๋มนะคะ จับมือกับโปโปวิชค่ะ บอลเร็วเซอร์เบียนะคะ ที่เล่นให้กับทีมกาลาตาสลายค่ะ ตอนที่แข่งถ้วยคูป้านะคะ น่ารักเชียวค่ะ มิตรภาพวอลเลย์บอล หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำนะคะ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ แอดมินเนี่ยหาข้อมูลนะคะมาพอสมควรเลยนะคะ ในการที่จะทำคลิปคลิปนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ถ้าหากใครชอบนะคะ ติดตามช่องของแอดมินด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ